Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพร่ำหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง JIU JITSU หรือในชื่อไทยก็ JIU JITSU โคตรคนชนเอเลี่ยนนั่นแหละครับโดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังต่างประเทศสัญชาติอเมริกาแนวแอคชั่นคอมเมดี้ไซไฟแฟนตาซีโอ้โหหลายแนวมากเลยครับที่เน้นต่อยตีชู้กันชู้กันแบบประชิดตัวพร้อม CG ลอยๆที่ไม่ค่อยเนียนอย่างที่เราเห็นกันแล้วในตัวอย่างนั่นแหละครับตัวหนังที่เมืองนอกเขาจัดให้อยู่ในเรท R แต่เมืองไทยน่าล้ำกว่าครับตรงที่อีกโรงหนึ่งเนี่ยให้เรททั่วไปและอีกเจ้าหนึ่งก็ให้เรท15 บวกสุดยอดกันไปเลยครับและหนังมีความยาวทั้งหมดทั้งสิ้น1ชั่วโมง42นาทีถ้วนครับดูหนังจบแล้วเนี่ยก็เดินกลับบ้านกลับช่องกันได้เลยครับเพราะไม่มีเครดิตหนังแถมอะไรให้รอดูกันทั้งนั้นแหละครับเหลือแต่เครดิตให้อ่านกันเล่นๆแล้วครับหนังสร้างโดยสตูดิโอไหนก็ไม่รู้ครับอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้ครับแต่นำเข้ามาฉายในไทยโดย M Pictures เจ้าเก่าอยู่แล้วครับผมโดยที่ตัวหนังเนี่ยมีคุณพี่เดมิทรีโลโกเทติสที่ชื่อแกนอกจากจะอ่านยากแล้วหน้าตาแกเราก็ไม่ค่อยคุ้นครับเป็นผู้กำกับครับผมโดยที่เนื้อเรื่องย่อๆของหนังจะกล่าวถึงเอเลี่ยนเผ่าเบรกผู้ลุกลาจากต่างดาวที่จะลงมาเยี่ยมเยือนคัดเลือกชาวโลกออกมากระทืบเล่นๆสนองนี้ทุกๆ6ปีที่ผ่านทางมาโดยประตูมิติที่ถูกเปิดด้วยดาวหางแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีเหล่านักสู้ยิวยิตสูแห่งชะตากรรมที่ถูกเลือกที่มีแจ็คบานและก็ตัวประกอบอีกหลายคนจำกันไม่หมดได้เข้าต่อกรกับเอเลี่ยนขาโหดที่มีความอยู่รอดของมนุษยชาติชาวโลกเป็นเดิมพันบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเห็นป่าเคสตีลังกาโชว์แบบนี้เนี่ยจะได้บู๊กับเขาไหมพี่จาพนมของเราเนี่ยจะมีบทเด่นแค่ไหนจะได้พูดเยอะๆกับเขาในหนังหรือเปล่าตามไปรุ้นตามไปดูกันได้แล้วครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านครับผมและความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูจบกันไปแล้วนั้นนะครับจะพูดถึงสิ่งที่ชอบสิ่งที่ผมมองว่าหนังทำออกมาได้ดีกันก่อนเลยครับอย่างแรกเลยที่คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ตรงฉากแอคชั่นที่เป็นซีน long take ในหนังช่วงต้นๆเรื่องนั่นแหละครับและซีนนั้นเนี่ยก็เป็นซีนเปิดตัวพี่จาพนมของเราด้วยครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหนังทำออกมาได้ดีเรียกได้ว่าเอาพี่จามาใช้ได้คุ้มค่าความเป็นจาพนมเลยครับเพราะคิวบูและลีลาของพี่จาในซีน long take ซีนนั้นนะครับมันมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นจาพนมที่ดูไปแล้วเนี่ยก็นึกถึง long take ของเฮียเขาในหนังต้มยำกุ้งนั่นเลยล่ะครับและพอจบซีน long take ซีนของพี่จาแล้วเนี่ยมันจะต่อด้วยซีนโชว์แอคชั่นของพระเอกในเรื่องต่อเนื่องกันเลยครับและที่พิเศษคือมันเป็นซีนแอคชั่นแบบมุมมองบุคคลที่1หรือแบบที่เราคุ้นเคยหรือเคยเล่นกันในวิดีโอเกมคอมพิวเตอร์นั่นเลยครับมันเลยช่วยเพิ่มความสนุกเพิ่มมิติของซีนแอคชั่นในเรื่องได้ดีเลยทีเดียวครับและซีนนี้มันก็ยังมีลูกเล่นเพิ่มเติมคือมีการเล่นการเปลี่ยนมุมกล้องจากบุคคลที่1เป็นบุคคลที่3กลับไปกลับมาอยู่บางช่วงเหมือนกันครับเพิ่มมิติใหม่ๆในฉากแอคชั่นที่ทำให้โดยรวมแล้วซีนแอคชั่นทั้ง2ซีนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีน long take หรือซีน FPS ก็จัดเป็นไฮไลท์ของหนังได้เลยครับและอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าพอยกเป็นข้อดีของหนังได้ก็ตรงความ comedy ความตลกของหนังนั่นแหละครับแต่ถ้าดูที่องค์ประกอบของเรื่องส่วนที่เป็นความตลกในหนังมันก็จะเป็นตรงบทของตัวละครที่ป่านิโคลัสเคจแกแสดงแล้วก็ตัวละครผิวสีที่ดาราที่แสดงเนี่ยเป็นใครผมก็ไม่รู้จักนะสองตัวเนี่ยบทที่เป็นเนี่ยมันคือความตลกแล้วก็สีสันของหนังเรื่องนี้เลยครับแต่เอาเข้าจริงๆมุกตลกที่เขาเล่นกัน pure ๆดิบๆของหนังเลยนั้นเนี่ยมันดูไม่ค่อยน่าจะตลกสักเท่าไหร่ครับแต่สิ่งที่ทำให้มันตลกและก็พอจะทำให้เรามีเสียงฮาเสียงหัวเราะได้ก็ตรงการพากย์ของพันธมิตรนั่นแหละครับโดยเฉพาะตัวละครผิวสีตัวนี้นะครับที่ได้เสียงน้าติ่งแกพากย์เนี่ยยิ่งเพิ่มความฮาให้กับหนังเข้าไปอีกเยอะเลยครับแล้วก็สุดท้ายเลยครับก็ไอ้ตรงที่ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้เหมือนจะไปถ่ายทำกันที่ประเทศพม่าหรือยังไงหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับแต่ในเรื่องนี้ setting มันอยู่ที่พม่าเลยครับแต่ถ้านั่งดูเครดิตรายชื่อนั่งอ่านกันตอนหนังจบแล้วเนี่ยเราจะเห็นชื่อทีมงาน stunt ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นชื่อคนไทยอยู่หลายคนเลยครับอันนี้ก็รู้สึกภูมิใจเล็กๆเหมือนกันครับและไอที่ว่ามาทั้งหมดนี่ก็คือสิ่งดีๆสิ่งที่มีให้ชอบให้ชมกันของหนังครับก็จะมีประมาณราวๆนี้ครับส่วนสิ่งที่เข้าข่ายที่เรียกได้ว่าเชี่ยที่มีให้บ่นให้ได้เบื่อกันเป็นข้อเสียเนี่ยก็จะมีอย่างแรกเลยเนี่ยก็ตรงเนื้อเรื่องและก็การเล่าเรื่องของหนังในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าแทบไม่มีอะไรเล่าเพิ่มมาจากที่เรารู้จากที่เราดูกันแล้วในตัวอย่างเท่าไหร่เลยครับมันทำให้ในหนังจริงเนี่ยเลยไม่ได้มีอะไรเป็นจุดหักหรือจุดเซอร์ไพรส์หรือให้ประทับใจอะไรกับเนื้อเรื่องเลยครับนอกจากนี้เนื้อเรื่องมันก็ยังมีแผนนั่นนี่ให้ได้จับผิดกันอยู่หลายๆจุดเข้าไปอีกครับแถมการเล่าเรื่องการตัดต่อมันก็ไม่ได้ทำให้หนังออกมาดูสนุกอะไรเลยครับระหว่างดูๆไปเนี่ยผมก็คิดในใจเลยครับว่าเนื้อเรื่องมึงก็มีอยู่นิดเดียวเนี่ยมึงยังเล่าออกมาให้กูดูงงๆได้เลยครับมันเลยทำให้ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยดูน่าเบื่อไปในหลายช่วงเลยครับและการตัดต่อที่โดดไปโดดมาก็ทำให้การปฏิปต่อของเนื้อเรื่องออกมาไม่ดีครับมันก็เลยยิ่งทำให้ส่วนของการเล่าเรื่องมีปัญหาเข้าไปอีกครับโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเรื่องเนี่ยโดดมากเลยครับโดยรวมในส่วนของเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรและประกอบกับการเล่าที่ไม่ได้น่าสนใจอะไรเลยเนี่ยตอนดูๆมันก็ทำให้คิดไปได้ว่าเนื้อเรื่องช่างแม่งไม่ต้องสนใจและรอดูฉากแอคชั่นเอาอย่างเดียวก็แล้วกันครับกลับกลายเป็นว่าแอคชั่นมันก็มีปัญหาครับถึงจะบอกว่าซีน long take ของพี่จาพนมกับซีน FPS ของพระเอกเนี่ยมันเป็นแอคชั่นที่ดีนะครับแต่แอคชั่นที่เหลือนอกจากนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับและบางช่วงเนี่ยมันสู้กันนานเกินไปเลยออกไปทางน่าเบื่อด้วยซ้ำครับเรียกได้ว่าหนัก slow กันจนเบื่อเลยบางซีนนะครับซ้ำร้ายหนังเรื่องนี้ยังเป็นหนังเรท R ที่ใช้เรท R ได้ไม่คุ้มเลยครับเพราะมีซีนแสดงถึงความเป็นเรท R แบบถึงอารมณ์เนี่ยมีอยู่แค่ซีนเดียวเองมั้งครับสุดท้ายเนี่ยก็ตรง CG และเทคนิคพิเศษในหนังเนี่ยก็ต้องบอกว่า CG ที่เห็นลอยๆกากๆในหนังตัวอย่างที่ดูกันนั้นนะครับในหนังจริงเนี่ยมันก็ลอยๆกากๆอย่างนั้นเลยครับโดยเฉพาะ CG ดาวหางในเรื่องเนี่ยกากมากเลยครับและยิ่งโดยเฉพาะฉากเปิดเรื่องเนี่ยเอฟเฟกต์ดาวหางพุ่งมาใกล้โลกเนี่ยคิดไปว่านะครับพวกที่ทำคลิปลง YouTube หรือใน TikTok เนี่ยยังทำเอฟเฟกต์ออกมาได้ดีกว่านั้นเลยครับในส่วนของตัวละครและก็นักแสดงในเรื่องนะครับเริ่มที่คนแรกอย่างป่านิโคลัสเคจในบทวาลี่ ถ้าดูจากในหนังตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นทิศทางของตัวละครนี้เหมือนจะเน้นไปทางตลกโปกฮาซะมากกว่าครับแต่อย่างที่บอกไปแล้วครับเราจะรู้สึกฮากับมันก็เพราะว่าบทพากย์และการพากย์ของทีมพันธมิตรซะมากกว่าครับแต่ในส่วนของคิวบูฉากแอคชั่นทีแรกคิดว่าในหนังเนี่ยจะไม่ได้มีซีนบูอะไรของแกให้ดูครับแต่ที่ไหนได้ครับในหนังจริงเนี่ยเราจะได้เห็นแกบูเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่ในหนังเขาจะเขียนบทที่เหมือนเก็บไว้เป็นจุดเซอร์ไพรส์ในหนังอยู่อย่างหนึ่งครับอย่างเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยสุดท้ายพอเฉลยออกมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกอินหรือรู้สึกอะไรกับมันเท่าไหร่เลยครับก็เพราะว่าเนื้อเรื่องและก็การเล่าเรื่องที่มีปัญหาอย่างที่ได้บอกไปแล้วข้างต้นนั่นเองครับทัชกรยีรัมหรือพี่จาพนมของพวกเราครับเรื่องนี้แกเด่นกว่าที่คิดกว่าที่เห็นในตัวอย่างมากเลยครับสมกับที่หนังเขาให้เครดิตแกเป็นดาราใหญ่ชูโรงของเรื่องนี้เลยครับและฉาก long take ของแกเนี่ยผมให้เป็นที่สุดแล้วของหนังเรื่องนี้ครับถึงแม้ลีลาท่าทางการต่อสู้ที่แกใช้ในหนังเนี่ยดูยังไงยังไงมันก็เป็นมวยไทยสไตล์แกนั่นแหละครับไม่น่าจะเป็นยิวยิตสุอะไรเลยครับแต่สุดท้ายถึงแม้ว่าบทพี่จาแกจะเป็นตัวที่เด่นพอสมควรก็ตามทีครับแต่แกก็เป็นตัวละครที่เตะต่อยอย่างเดียวไม่ค่อยได้พูดอะไรในหนังมากสักเท่าไหร่เหมือนเดิมเลยครับ Frank Grillo ตัวนี้ผมคาดหวังในบทบาทและก็คิวบูของตัวละครแกไว้เยอะครับเพราะว่าชอบแกตั้งแต่เห็นแกไปเล่นในหนังมาเวลนั่นแหละครับแต่สุดท้ายที่เห็นในหนังเนี่ยคิดว่าผมคงตั้งความหวังกับตัวแกเยอะเกินไปครับอัลเลนมุสซี่ในบทเจคพระเอกของเรื่องครับเอาจริงๆเนี่ยในหนังเรื่องนี้ถ้าไม่มีซีนแอคชั่นในมุมมองบุคคลที่1แบบ FPS ของแกเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าประทับใจเลยครับมนุษย์ต่างดาวเบรกจริงๆด้วยบทด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยที่ดูๆแล้วเนี่ยก็จะเล่ากันตามสูตรหนังอย่าง พรีเดเตอร์ กันเลยทีเดียวครับทีนี้ไอตัวมนุษย์ต่างดาวตัวนี้เนี่ยมันก็เลยถูกคาดหวังไว้ว่าเราจะได้เห็นอะไรโหดๆดิบๆเถื่อนๆอย่างที่ปูกันมาแล้วในตัวอย่างเนี่ยแต่เอาเข้าจริงในหนังเนี่ยมันทำออกมาได้ไม่ถึงนี่สิครับมันก็เลยคิดว่าเอาไปเทียบชั้นกับหนังต้นแบบอย่าง พรีเดเตอร์ ไม่ได้เลยครับซึ่งไอฉากโหดๆของตัวละครตัวเนี้ยโดยการนำเสนอที่เป็น CG ง่อยๆลอยๆเนี่ยมันเลยทำให้ดูไม่โหดเท่าที่ควรเลยครับและไอความสามารถไฮเทคที่สมกับเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ปูกันมาตั้งแต่หนังตัวอย่างเนี่ยพอไปดูหนังจริงมันไม่มีอะไรให้รู้สึกว้าวเลยครับเพราะในหนังเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรใหม่ๆสมกับยุคสมัยเลยครับนอกจากระบบจับความร้อนโง่ๆแล้วก็อาวุธโง่ๆที่เป็น CG ลอยๆมันเลยไม่มีอะไรให้น่าประทับใจกับไอ้ตัวนี้เลยครับไอซีนที่เป็นเรท R อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับมันก็มีซีนเดียวครับถ้ามันมีเยอะกว่านี้หน่อยแล้วก็ว่ากันอีกเรื่องนึงครับส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็เสียเวลาที่จะพูดถึงครับเพราะไม่ได้ประทับใจอะไรใครเลยครับโดยสรุป JIU JITSU โคตรคนชนเอเลี่ยนเป็นหนังแอคชั่นไซไฟที่มีไฮไลท์ตรงพลังดาราอย่างป่านิโคลัส เคจและก็พี่จาพนมซีนแอคชั่นโชว์ลีลาตีลังกาเตะต่อยแบบ long take ของพี่จา และซีนต่อสู้แบบ FPS มุมมองบุคคลที่ 1 ของพระเอกคือ The Best ผสมกับมุกฮาของทีมพากย์พันธมิตรทั้งหมดนี้เป็นข้อดีของหนังส่วนข้อเสียเนี่ยก็ตรงเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยได้มีอะไรเลยครับความเป็น JIU JITSU ก็เป็นแค่ชื่อหนังเท่ๆที่หนังไม่ได้เอามาเล่าหรือเอามาขยายให้คนดูได้เข้าใจเข้าถึงอะไรเลยครับการตัดต่อที่โดดไปโดดมาไม่ปะติดปะต่อเอเลี่ยนที่ไม่โหดเท่าที่ในตัวอย่างขิงเอาไว้ฉากแอคชั่นบางช่วงเนี่ยก็ดูเหมือนจะน่าเบื่อแล้วก็ CG ลอยๆกากๆเพราะฉะนั้นคะแนนที่จะให้เนี่ยก็จะเป็น 4.5 เต็ม 10 ครับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ครับผิดพลาดตรงไหนหรือผมตกหล่นอะไรไปบอกกล่าวกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ครับวันนี้ก็จากลากันไปแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีทุกคนครับขอบคุณมากครับผม